และนี่คือผลงาน โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ กรอบเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีทำป๊อปคอร์นในหม้อทอดไร้น้ำมัน ได้ป๊อปคอร์นกรอบอร่อยแบบนี้ ขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ และวิธีก็ง่ายมากเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้กระดาษรองหม้อทอดรองอบแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อทอดเลย แล้วก็อันนี้คือข้าวโพดแห้งนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะเป็นเนยนะคะ เนยละลายแล้ว ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มได้หมดเลย ใช้ช้อนนะคะคลุกเคล้าให้ตัวข้าวโพดเนยแล้วก็น้ำมันเนี่ยเข้ากันก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วเจ๊ปานจะใช้ถาดรองนึ่งแบบนี้นะคะ ถาดแบบนี้ก็คือมันสามารถที่จะยืดหดได้นะคะ พับเก็บได้ เราก็จะเอามาครอบเข้าไปในหม้อทอดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วอบที่ความร้อน 150 องศาใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ และนี่คือผลงาน โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ กรอบเลย เท่านี้ก็ได้ป๊อปคอร์นทานแล้วนะคะ โรยเกลือลงไปหน่อย โอ้ พองน่าดูเลย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ทำง่ายมากเลยค่ะ ป๊อปคอร์นในหม้อทอดนะคะ กรอบอร่อย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย แล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ เอาใส่หม้อทอดก็ได้ทานแล้วนะคะ ทีนี้ก็ได้ทานดูหนังไปแล้วก็เอามาอบไปนะคะ ง่ายดีค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไปเสิร์ฟข้าวโพดก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แบ่งครึ่งของตัวขนมปัง ครึ่งส่วนแบบนี้ หั่นเลยนะคะ ใช้มีดคมๆหั่น แล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งให้เป็นทะแยงแบบสามเหลี่ยม แต่ละครึ่งก็จะได้อีก2ชิ้นนะคะ
เมื่อได้เป็น4ชิ้นแบบนี้เจ๊ปานจะม้วนตรงปลายที่กว้างๆนะคะ แล้วค่อยๆม้วนให้ไปถึงจุดแหลมๆของครัวซอง ก็จะได้ครัวซองทรงแบบนี้นะคะ เก๋ไก่น่ารักมากเลยค่ะ ใช้ไข่แดงนะคะ เราจะทำไข่แดงให้แตก ทารอบๆขนมปัง ให้เวลาเราอบเนี่ยสีจะสวยเหมือน แล้วนำมาเรียงอบในหม้อทอด หรือจะเป็นเตาอบ หรือจะเอาไปจี่ในกระทะก็ได้นะคะ ความร้อนอยู่ที่ 120 องศาใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ และเรามาดูผลงานกันค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย